โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็พบกับเกม Dead by Daylight กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะเล่นเป็น ผู้รอดชีวิตนะครับผม แล้วพี่แกจะทำเสียงร้อนๆทำไม <laughs> โอเคครับตาที่5แล้วก็มาที่ด่านอะไรเนี่ย <laughs> จำไม่ได้โอเคครับรอบนี้เรามีเพื่อนด้วย โอเคไงสวัสดีนายเราซ่อมเครื่องปั่นไฟกันก่อนดีกว่าไหมก่อนที่เราจะไปบู๊กับผีอ่ะโอเคไปปั๊บซ่อมกันก่อน เฮ้ย <laughs> ไม่ซ่อมเครื่องกันเลย เอาระเบิดตูมอีกหนึ่งดอกครับผมอย่างนี้ผีมันก็จะรู้ตัว แต่เราไม่กลัวครับผมเรามากับพระ เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรออแอดออแอดอ่ะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราหายไปไหนระเบิดตุ่มเดียวมันวิ่งหนีไปเลยนะครับผม เฮ้ยใครอ่ะเดินตัวเปียวๆตรงนั้นอ่ะ เหมือนเป็นฆาตกรเลย ใช่ไหมเนาะ ฆาตกรไล่ตามใครอยู่ก็ไม่รู้ครับผม เหมือนจะเป็นฆาตกรเลย เอ๊ะเสียงเอาแอดเอาแอด แต่พึ่งมาทางนี้นะผมฆาตกรโอ้ยไม่อยู่แล้วครับผม ไม่อยู่แล้วระเบิดสองทีอย่างนี้ผมขอลาก่อนนะครับผมโอ้เสียงอย่างนี้มันเป็นฆาตกรใส่เสื้อกรากนี่นะ อยู่ไม่ได้แล้ว ขอถอยก่อนนะครับผม อยู่ไม่ได้แล้ว อ๋อตรงนี้มันมีเครื่องปั่นไฟอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม ขอซ่อมแป๊บ อ๋อตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมี ใครเลย และผู้รอดชีวิตของเราเป็นไหนกันหมดเนี่ยอยู่คนเดียวมันเหงานะครับผม มันไปไหนกันหมด รู้แล้วครับฆาตกรเป็นในโอ้ยขั้นสองแล้วครับผม มันตั้งง้างมีดแล้ว รับรองว่าโดนทีเดียวหลับแน่นอนนะครับผม ซ่อมไปไอ้หนูซ่อมไปเร็วๆ ก่อนที่ฆาตกรจะมา ซ่อมไปซ่อมไปเร็ว ปังย่าเอาไม่ติด โหเฮ้ย ตึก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 อะไรตึกตึกอะไร ใจเย็นเอาทางตัน ทางตันนะครับผม หลบแป๊บหลบแป๊บ เอาซ่อมต่อซ่อมต่อ ปังย่า เฮ้ย เฮ้ยไงนางไงเดินอยู่ข้างหน้านะครับผม กำลังวิ่งเล่นไล่จับกันอยู่เลยสนุกนะเนี่ยเรา ขอไปร่วมวงด้วยคนสิ ท่าทางจะสนุกโอ้โหขั้น3แล้ว <laughs> ขั้น2ขั้น3หรือเปล่าขั้นไหนเนี่ยรู้เหมือนกัน แต่เพลงมันมา3ทีแล้วนะ ไปซ่อมเครื่องเก่าก่อนครับผม ซ่อมเครื่องเก่าแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย เครื่องเก่าอยู่ไหน นี่ไงครับเครื่องเก่าที่เราซ่อมไว้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ซ่อมได้ครึ่งกันแล้วครับผม ฆาตกรเพิ่งมานะครับขอเวลาซ่อมแป๊บหนึ่ง ใครมันวิ่งไปวิ่งมากันอยู่ตรงนู้นเนาะฮะเห็นวิ่งไปวิ่งมาแก บอกให้อยู่ฝั่งนี้ไม่อยู่ ฆา <laughs> ตกรอยู่ฝั่งนู้น ซ่อมได้2เครื่องแล้ว แต้มกระฉูดแน่นอน โอเคจะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ผมตกใจ <laughs> ดูฆาตกรเดโดเอ้ย ไอตัวฆาตกรใส่หน้ากากมันชอบแบบ มันจ้องหน้าเราไง เราก็จะ <laughs> โดนจ้องหน้าตาเขม็งตาแดงเลย อีกงอีกาเนี่ยอย่าส่งเสียงดังเส น่ากลัวนั่นนี่ อยู่ไหนล่ะเนี่ย เดินตามมาเป็นแถวเลย น่าจะอยู่ในบ้านมั้งฆาตกรนะ <laughs> ไม่น่าจะอยู่แถวนี้ เร็วๆพวกเร็วๆเราจะพาไปซ่อมเครื่องกัน ซ่อมคนเดียวมันไม่ดีต้องซ่อมหลายๆคนมันจะได้ไวๆ เจอละเจอละเร็วๆเร็วๆตรงนี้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 จัดไปลูกพี่ ค่อยๆซ่อมนะ อย่าส่งเสียงดังนะครับผม อย่าส่งเสียงดัง อุ้ยบอกว่าอย่าส่งเสียงดังหนู หนี <laughs> หนีกันใหญ่เลย พี่หนูซ่อมไปซ่อมไปผมดูให้ ถ้าผมวิ่งหนีก็ ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วเงี้ย ซ่อมกันอย่างนี้ไม่อยู่แล้วโอ้ยซ่อม ฝีมือไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวผมดูให้อ้าวใครโอ้โหอยู่คนละมุมเลย อยู่คนละมุมกันเลยครับผม ซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมต่อ อยู่คนละมุมกันเลย ล้มอย่างนั้นแล้วใครจะไปช่วยล่ะครับอยู่ไกลจังเลยอ่ะ เรียบร้อยครับเจอแขวนอะไรต้องไปช่วยกันครับผม เราทิ้งเพื่อนไม่ได้ เราต้องไปช่วยกันเร็วครับ เร็วครับผมไปช่วยกันเร็วๆ ไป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  เสร็จแล้วเครื่องนี้ ฆาตกรอยู่ที่เสานะครับผม แล้วก็ต้องค่อยๆไปนี่ค่อยเลยนะวิ่งปุ๊ด <laughs> วิ่งปลูดมานี่เลยโอ้โหทางตรงทางโล่งทางเนี้ย เราเห็นฆาตกรแล้วฆาตกรยังซ้ำศพ ซ้ำเพื่อนใหญ่เลย ครึ่งหลอดแล้วตัวเอง ใครจะไปช่วยมั่ง แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย <laughs> แล้วเพื่อนเราไปไหนกันหมดเนี่ยดูฆาตกรยืนเฝ้าเลย ฆาตกรยืนเฝ้าเลยครับผม มันเห็นผมไหมเนี่ย ให้มองทางนี้ โอ้ย <laughs> เร็วดีดีดี นี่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 เร็วดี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 เฮ้ยมันจะมาอยู่ในตรงนี้สองคนเลยเนี่ย พี่เกมาอยู่ในตรงนี้สองคนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย แล้วมาอยู่อะไรกันตรงนี้ เอ้ยเอ้ยหาผมไม่เจอหรอกหาผมไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอกเดี๋ยวไม่เจอหรอกเดี๋ยว หาไม่เจอหรอกไปเลยไปเลย เฮ้ยหมอหน้ามันทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ หรือมันหลุดไปแล้ว หรือมันหลุดไปแล้วอ่ะ หรือบั๊กเปล่า หาผมไม่เจอหรอก ผมน่ะ เป็นสาย พังตัวชั้นเยี่ยม ยังไงก็หาผมไม่เจอ หาไม่เจอหรอก มันไปไหนไปแล้ว หาผมไม่เจอหรอก ไอ้มาช่วยผมหน่อยผมอยู่นี่ เอาช่วยอย่างนี้นะช่วย ช่วยอย่างนี้จะมาช่วยกันทำไมเลยนะช่วยฆ่าทิ้งกันเลยดีกว่าไหมฮะ ไอ้เร็ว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 มันยังไม่เห็นผมเร็วผมอยู่นี่ช่วยหน่อย เฮ้ยฆาตกรมา ใครเปิดเครื่องวะเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นผมหรอก นี่สงสัยจะเป็นฆาตกรฝึกใหม่แน่นอนทำไมมองไม่เห็นผมเนี่ยยืนหัวโด อย่างนี้ยังมองไม่เห็นเลย เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ๋อหนีไปแล้วครับผม หนีไปแล้ว ไม่มีใครช่วยคนนั้นเหรอน่ะ <laughs> ไม่มีใครช่วยคนนั้นเหรอเนี่ย หรือมันไม่อยู่มะดูก่อนดูก่อน ปังปักเหรอวะ เจโดบัก <laughs> ก็ปักไปแล้ว <laughs> โชคดีเนอะไปแล้ว เห็นปักไปแล้วครับ อุ้ย มันยังไงเล่าเบิ้ล <laughs> มาง่ายมาง่ายมาง่ายผมอยู่แน่ ได้จริงก็ตามมาดิได้จริงก็ตามมาดิว่าลืมเลยว่ามันชาร์จผมอยู่ มันชาร์จผมอยู่ โอ้ยโดนเลยลืมไปฆาตการตัวนี้มันชาร์จดีกว่า <laughs> เราก็รอหลอกกันอย่างนั้นแหละ โดนอีกแล้ว ลืมเลยตัวนี้มันชาร์จได้ ผมก็ <laughs> ไปล่อหลอกมันอีก ช่วยด้วยช่วยด้วยผมผิดไปแล้วผมไม่รู้ <laughs> อ้าวทางออกแล้วเนี่ย ทางออกแล้วเหรอเนี่ยเวรกรรมมันคงไม่ช่วยผมแล้วแหละ <laughs> ลาก่อน โอ้ยดูสิมันซ้ำใหญ่เลย <laughs> มันซ้ำใหญ่เลยอ่ะใจร้ายอ่ะฆาตกรใจร้ายอ่ะ <laughs> มันจะมีคนมาช่วยผมไหมเนี่ย มีคนหนึ่งบั๊กไปแล้วครับผม ติดต่อไม้ด้านล่างไปแล้ว เก่งนะเนี่ยทำบั๊กกันด้วย มันแต่ล่อหลอกฆาตกรเล่น เฮ้ยอย่างน้อยก็ต้องถ่วงเวลาให้เพื่อนปั่นไฟได้เป็นไงครับผม ผมเสียสละให้ถึงขนาดนี้แล้ว เร็วๆพวกไปเลย ทิ้งผมไว้ที่นี่แหละจะมาช่วยผม ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยกลับมาช่วยเว้ย เฮ้ยกลับมาเสี่ยงอ่ะเนี่ยแน่จริงอ่ะ <laughs> แน่จริงกลับมาช่วยโอ้ย <laughs> โดน มันโกรธแค้นอะไรผมเนี่ยฟันใหญ่เลย โกรธแค้นอะไรผมเนี่ย ผมจะตายแล้วนะ ช่วยไหมช่วยไหม โอ้ยลาก่อนนะครับผม เราจะ ได้พบกันอีก <laughs> ตาหน้าอย่าพบกันเลย ให้ช่วยอีกแยะอย่าพบกันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาดูคะแนนกัน ได้กี่คะแนนเนี่ย โอ้โหที่3ผมเล่นกี่ตา5ตาก็ได้ที่3เล่น5ตาก็ได้ที่3 5ตา โอเคครับเราก็มาพบกับ ด่านฟาร์มไร่อ้อยนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ไร่ข้าวโพด เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อย่างนี้ฆาตกรจะเป็นอะไรครับผมผมเบื่อมากกับไอ้หน้ากองใส่หน้ากากแก <laughs> เล่นมา10ตาก็เจอกัน10ตาครับผม เจอกันบ่อยจนเกินเจอกันจนเบื่อ โอเคครับเราเจอเครื่องปั่นไฟแล้วครับผมเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเสียงมันบึ้มบึ้มบิงบิงเยอะจังเลย โอเคครับผมเราก็ มาปั่นเครื่องปั่นไฟกันก่อน โอ้โหผมเจอเลงซะด้วยเจอ อะไรนะ ดูรูปมันเป็น กรงเล็บมือ มาของมัจจุราช ถ้าทางจะไม่รอดกันนี่ โดนหมายหัวตั้งแต่เริ่มเกม ไม่ไหวเลย โอเคครับผมเราซ่อมเครื่องกันก่อน บรรยากาศมันช่างวังเวงทำไมมันเงียบแปลกๆแล้วผู้รอดชีวิตเป็นเด็กกันหมดเนี่ย ไปไหนกันหมด เฮ้ยมันมองผมมันทำอะไรเนี่ย หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วมันมองผมอะ โอ้ยโคตรหอนอะเจอสิ เล่นกี่รอบก็เจอมันกี่รอบเลย โคตรรอดนะเบ้ เล่นกี่รอบก็เจอมันทุกรอบอ่ะ พี่แกคิดเล่นตัวนี้ก็จริงเลย โอ้ยไม่ไหว โอเคครับซ่อมเครื่องนี้ต่อนะครับผม ซ่อมต่อซ่อมต่อ <laughs> มันโชคดีที่มันยังชาร์จไม่ถึงขั้นหนึ่งนะครับผม ถ้าชาร์จ ขั้นหนึ่งแล้วมันจะมีเสียงเพลงเล้าอารมณ์ซะเหลือเกิน เอ้ยบังหญ้าเยอะจังเลย มันยังไม่ขั้นหนึ่งมั้ง <laughs> โอเค มันชาร์จผมไม่ทัน ผมรู้ตัวก่อน เฮ้ยมันมองอีกแล้วมันมองผมว่าทำไมมัน คนลุก มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันจ้องอะไรแต่ผมเนี่ยมันเป็นโรคอะไรเนี่ย มันเป็นโรคอะไรเนี่ยจ้องแต่ผมเนี่ยดีก็เลยพวกดีนะกันต้นไม้อยู่นะเนี่ย กิ่งไม้เนี่ยโอ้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 ยช่วยด้วย โอ้ยทำไมจ้องแต่ผมคนเดียวเนี่ย จ้องแต่ผมเลยคนเดียวแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าจ้องผมโอ้ยขันศอกแล้ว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  ขันศอกแล้ว ดอกไม้ดอกคำไม้โดนโดนโอ้ขั้นสอง หลับเลย แล้วมันจ้องกับผมคนเดียวแล้วเนี่ย โอ้จ้องกับผมคนเดียวแล้วเนี่ยกระทืบไม้พังกระทืบไม้พัง หนีก่อนหนีก่อน <laughs> หิวเลือดเองแป๊บ เฮ้ยมันไม่สนใจผมเว้ยเฮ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 ้ยหาผมไม่เจอหรอก เฮ้ยอยู่ไหนวะหาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอกผมเล่นสายเนียนสายมองไม่เห็นไปดีกว่า เฮ้ยหนีก่อนเลยพวกหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัย มุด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 เข้าไปเร็ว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  ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เร็วเร็วพวกมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเห็นผมไหมน่ะ ไม่เห็นนะ ของผมเป็นหมายหัวเลยอ่ะ <laughs> หมายหัวผมเลยอ่ะ โอ้ เอาใครเปิดขึ้นกันวะเนี่ย เร็วพวกเร็วตรงนี้มีไม้มาช่วยกันหน่อยเร็ว เร็ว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  โอ้ดีมาก ดีมากครับ อย่างนี้สิน่ารักจุ๊บๆเลย เร็ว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 ฆาตกรมันไม่ชาร์จแล้วหมดแบตเตอรี่ไปแล้วไปเร็ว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  เร็วเร็วทำไมต้องเล่นแต่ผมอยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ยเครื่องนี้ยังไม่ซ่อมเครื่องนี้ไม่ซ่อมซ่อมก่อนเร็ว ผมว่ามันต้องมายืนมองผมต่อแน่นอน <laughs> โอ้ยืนมองผมจนชาร์จเต็มอ่ะคิดดู คิดดูเอา มองชาร์จจนเต็มเลย เร็วเร็วเร็วซ่อมเร็วๆครับ ซ่อมเร็วเร็ว เดี๋ยวผมดูหลังให้เสร็จแล้วก็วิ่งหนีเลยนะครับผม เอ้ยเอ้ยบังย่า เกือบไปแล้วไหมล่ะ ว่าไงน้องสาวเร็วเร็วเร็วดีมากน้องสาวไปมันมาแล้วมาแล้ว หลบเร็วเพื่อนโอ้โหเจอเต็มเต็มเจอเต็มเต็มเจอต่อเต็มเต็มโอ้เจอต่อเต็มเต็ม โอ้เจอต่อเต็มเต็มเลยไม่ต้องไปทางไหนก็เจอ ไม่หลบไปทางไหนก็เจอ โอ้ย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 อย่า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 ตามผมอย่าตามผม เฮ้ยไปแล้วไปแล้วผมไม่อยู่แล้ววิ่งอย่างเดียววิ่งวิ่งใส่เกียร์แมวเร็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 ว เร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วเร็ว ใส่เกียร์แมวแล้วเร็วเร็วเร็วพวกคือครั้งแรกที่จะหนีทัน เป็นครั้งแรกที่จะหนีทัน มีใครเปิดประตูไหมเร็วพี่เร็วเร็วเร็วเยี่ยม รักมากเลยเพื่อนๆรักมากเลยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ดีมากน้องสาว ช่วยกันดีหน่อย โอ้ยขอบคุณครับ thank you อ๋อไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วอยู่ทำไม โอ้เหนื่อยมาก ก็จะได้ผ่านเล่นมากี่ตา <laughs> เล่นมา4-5 ตาครับผมมันมาก โอ้ยเต็มอะไรเนี่ยคุณโอ้ได้ที่หนึ่งครับผมเป็นไงล่ะสเต็ปยกซ้ายยกขวา ยกซ้ายยกขวา แล้วคนอื่นเป็นไงบ้างขอดูหน่อยครับผม สถานการณ์เพื่อนๆเป็นไงบ้าง ดูแล้วท่าทางจะวิ่งเก็บอ้อยกันสนุกสนานเลยอ๋อวิ่งปลดเสากัน <laughs> พี่แกนี่เนียนจริงๆโอเค โหเนียนมากเนี่ยผมวิ่งหนีออกไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้ว ประตูเอาแต้มกันนี่หว่า คนนี้ เดินเก็บถั่ว ตามพื้นดิน เก็บไปขายได้กี่โลแล้วน้อง เอ้าโดนฟัน <laughs> โดนฟันแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลย เนียนจริงๆแล้วคนนี้ละน้องไม่ออกแล้วไงเอาออกแล้วก็ผมหมดแล้ว โอเคครับเอาตกคนที่สองเลย ทำกันอย่างนี้ได้ไง โอเคครับผมแล้วก็มาแมป โรงเก็บศพเอ้ยโรงเก็บรถยนต์นะครับผม แค่นี้หลอนได้พอหรือไงเนี่ย <laughs> โอเคครับผม เสียงกองกองแก๊งนี้ฆาตกรจะเป็นอะไรกันแน่ ขอผู้ร่วมชีวิตเอ้ยขอเพื่อนสักคนหนึ่งครับผมเป็นผู้ร่วมเดินทาง <laughs> อยู่ไม่ได้กลัวเร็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 วทำไมมองมันเยอะจังเลยเนี่ย โอเคครับผมเมื่อกี้เจอเพื่อนวิ่งตรงนี้ไปไหนไปแล้วล่ะ เจอแล้วไปเร็วๆไปไหน โอเคครับผมตามเข้าไปแล้วกัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างหลังลูกพี่โกยเร็วโกยเร็ว โกยเร็ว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  กระโดดข้ามทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เดี๋ยวข้ามสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ามันมาตรงไหนเนี่ย ไม่เสียงอยู่ไหนอะ เสียงมันตามตูดมา อย่าตามมานะอย่าตามมานะกลัวแล้วหนูกลัวแล้วตามมาทำไมเนี่ย โอ้ยตามหนูมาทำไม ตามมาทำไมไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย มาอย่ามาบอกว่าอย่ามา พังพังไปพังไป บอกว่าอย่ามาไปแล้วผมไปแล้ว มันยังมามันยังตามอีก <laughs> ชั่วร้ายมาก อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเบ้ <laughs> จิกแซกจิกแซก มันยังตามไม่ผมตามไม่ทันมันตามอย่างเดียวเลยลูกพี่ อย่าตามมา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 นะจะตามมาโอ้ พี่แกตามไม่หยุดไม่ยันเลย กลัวจังเลยเร็ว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  โอ้มันตามไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะมันตามแต่ผมคนเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ยหนีทันแล้วหนีทันแล้วหนีทันแล้ว หนีทันแล้วครับผม โอ้เป็นตัววาร์ปจริงๆครับผมมองไม่เห็นนะ <laughs> หนีเร็ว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  ไอ้หมอนี่มาทำอะไรจะกูอย่างงี้ซ่อมเครื่องสิโอ้ไม่กล้าเลยอ่ะอะไรเราต้องกล้าบุกกับมันเลยครับผม กลัวอะไรอ่ะแค่ผีตัวเดียวเองเรามีมาแค่สัก4 คน ใช่ไหมล่ะพี่ฉายแล้วก็มีพี่ฉายสองหน้าเลย เดี๋ยวรอก่อน <laughs> โอ้ว่าไล่กันเป็นชั่วโมงอ่ะ เอ้า ผีก็รู้สิอย่างเงี้ยไม่อยู่แล้วไปดีกว่า <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวผีไม่ต้องมา นั่นไงผีมันมาแล้วผีมันมาแล้วผีมันมาแล้ว ไอ้เรามันจะ <laughs> เราเอาขวางทำไมเนี่ย มันจะขวางมาทำไมเนี่ย เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยตู้ มาแล้ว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 ไปติด เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสเต็ปโยกเป็นไงล่ะซ้ายขวา AGI สูงครับผมอัพไปเยอะ โอเคหนีเร็วหนีเร็ว มันยังตามผมมาอีกกันเนี่ย พาหาไอ้ตัวเสื้อแดง พาหาเสื้อแดง ไปแล้วไปแล้วใครก็ได้ฮิวผมที หมูมันตามโคตรไกลเลยอะ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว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  อุ้ยโชคดีโชคดีเพื่อนยังมาช่วย เอา ช่วยซ้ำเลยเนี่ยมันมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันแค่ตึกๆเฉยๆช่วยซ้ำก็ได้ยังไงเนี่ย ซ้ำแผลเดิม เร็ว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  แล้วใครโดน <laughs> อีกคนโดนอยู่ เอา ปังย่า โอเคไปเสร็จแล้วเร็วหนีหนีหนี อ้าววิ่งไปงั้นทำไมอ่ะเดี๋ยวผีไล่กัดหรอกเร็วเร็วเร็ว ไหนแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไอ้เสื้อแดงก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยครับผม พี่เสื้อแดงครับมาช่วยซ่อม ซ่อมเป็นเปล่า ถ้าซ่อมไม่เป็นเดี๋ยวพาไปเรียนช่างนะครับผม ไอ้เครื่องเนี่ย เฮ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอีกแล้ว กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอีกแล้ว เสียงอะไรใครแล้ว ใครเอาอะไรกันหลังพุ่มไม้ ร้ายจริงเลยเนี่ย มาทำอะไรกันหลังพุ่มไม้ฮะบอกพี่กันเลย เดี๋ยวกรีดแผลเก่าให้มันซ้ำกว่าเดิมเยอะๆ มัวแต่ไปแอบอยู่หลังพุ่มไม้แล้วใครจะไปเห็นแล้วนอนเหลืออันเดียวครับผมจะนั่นละอ้าวโดนฟันครับผม อีกเครื่องอยู่ไหนเนี่ยหายเครื่องหนึ่งเร็วๆพี่ เราจะได้ไปกันแล้ว แค่เครื่องเดียวเท่านั้น ไปเร็ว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  เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอย่างนี้หลบแป๊บ เฮ้ยแต่แถวนี้มีทางหลบเยอะไม่กลัวหรอก เหลืออีกเครื่องอีกเครื่องอยู่นี่ครับผมอยู่ทางหน้าทางออกพอดีเลย เราต้องไปซ่อมแล้วอยู่ไม่ได้ ซ่อมก่อนซ่อมก่อนเร็ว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  เอาซ่อมดิ <laughs> เอาเมาส์กดไม่ได้ โอเค ผมซ่อมแล้วผมก็ไปแล้วนะครับผมไม่อยู่ให้ผีตบแล้วไปดีกว่า อยู่ตรงหน้าทางออกพอดีเลย เร็วๆพวก เร็วๆเร็วๆมาแล้วครับมันเคาะกองแกงกองแกงมาแล้ว อย่ามาทางนี้นะอย่ามาทางนี้นะ อย่ามาทางนี้นะครับ อุ๊ยเกือบไปแล้วก็ไม่ทัน ปังย่า ไฟฉายไม่ได้ใช้ซะเลย <laughs> เฮ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเอ้าโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนครับจะมีใครไปช่วยไหมอุ้ยโดนอีกหนึ่งดอก เสร็จแล้วครับไปเรามาอยู่แล้ว <laughs> เพื่อนก็เพื่อนเถอะ เพื่อนก็เพื่อนเถอะไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วครับผม ดูหน้าตามัน ตาถลนเลย เร็ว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  เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เดี๋ยวจะช่วยดีไหมครับผม ช่วยเพื่อนดีไหมอ่ะเพื่อนมันคานอยู่นั่นน่ะ อ้าวโดนแบกครับผมโดนแบก อยู่ใกล้ๆพอดีเลยอย่างเงี้ยช่วยได้ เสร็จแล้วก็วิ่งหนีกันไป จะช่วยไงอ่ะ อยู่ด้านหลังนี่มา เอาโดนแล้วไปเร็ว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  <laughs> เร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็วไป let's go let's go ผมไปช่วยแล้วนะ ผมเห็นแล้วเอาแหลกแหลกแหลก <laughs> มันแหลกกันตอนนี้ เข้าประตูแล้วเข้าประตู <laughs> วิ่งเข้าประตูกันรีบรีบรีบเลย เอ้ยเป็นไงล่ะต้องให้ผมออกลง ไม่งั้นไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยสักที โอเค โหได้โคตรเยอะเลยอ่ะ ที่หนึ่งป่ะโอ้โหที่หนึ่งก็ผมเป็นไงล่ะฝีมือโหเด็กๆเลยอย่างเงี้ย เด็กๆเลย <laughs> โอเคครับผมพอแล้วพอแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว เล่นแล้วเครียด เล่นแล้วปวดหัว <laughs> โอเคครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันเราจะไปเล่นอาชีพอะไรต่อ <laughs> โอเคครับผม